คอลัมน์คนปลายซอย 12 พฤศจิกายน 2568 เขมรวันตายที่ใกล้ถึง ถ้าผมบอก เฉยไว้เดี๋ยวเห็นดีเอง คงมีเสียงรุมสวนออกมาแน่ ว่าเฉยญาติเฉยโยมมึงสิ ทหารขาขาดไปแล้วตั้ง7 นาย แล้วรัฐบาลทำอะไร นอกจากประท้วง ประท้วง หรือต้องการขาที่ 8 ของทหารไทย เพื่อใส่พานไปถวายฮุนเซน เป็นความดีความชอบ ก็จวกเถอะ ผมไม่ว่าไร เพราะเข้าใจความรู้สึกพี่น้องไทยเวลานี้ แต่เพราะความเป็นมวยหลักของไทยนั่นแหละ การจะทำบุ่มบ่ามด้วยอารมณ์ตอบโต้เขมร ด้วยแค้นที่มันลอบกัดไทยครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนั้น มันจะเป็นมวยวัดที่ไม่มีชั้นมีเชิงไปหน่อย แถมจะถูกสังคมโลกเขาติชิน ที่ไทยเราลงไปกัดกับหมาที่ไร้ราคาอย่างเขมร และนั่นจะทำให้ไทยเราถูกมองว่าเป็นการลดค่าตัวเองลงไป ซึ่งไม่คุ้มกันเลย ดังนั้นผมจึงอยากให้อดกลั้นกันสักพัก คือให้เวลารัฐบาล โดยกระทรวงการต่างประเทศเขาเดินเกมตามกติกาโลกให้ครบขั้นตอนก่อน เมื่อสังคมโลกรับรู้ในสิ่งที่เขมรละเมิดข้อตกลงที่ทำกับไทยไว้ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้ว นั่นเท่ากับฝ่ายบุญสร้างกรอบให้ฝ่ายบู๊คือกองทัพ ลงมือได้โดยชอบธรรม ทีนี้แหละปฏิบัติการสั่งสอนและทวงคืนเขมรจะต้องได้รับจากกองทัพไทย ชนิดเจ็บไปเจ็บชั่วโคตร ที่จะบุ่มบามเอาปืนใหญ่ยิงถล่มดื้อๆหรือส่ง F-16 กริพเพนบินขึ้นไป ให้ทหารเขมรที่พอได้ยินเสียง ก็วิ่งหนีกันขี้แตกเยี่ยวแตกแบบนั้น นั่นมันดูจะเถื่อนๆไปนิด ไม่ต่างจากตอนเขมรยิงจรวด BM-21 ใส่ไทย ซึ่งไทยจะไม่ทำอะไรที่ไร้เหตุไร้ผลเช่นนั้น ในความเห็นผม ตอนนี้เรื่องปราสาทตาควายของไทยที่เขมรยึดเอาไป ซึ่งเป็นโบราณสถานได้รับการเสนอชื่อเป็นมรดกโลกแล้ว มันเป็นสิ่งต้องห้ามที่จะใช้โบราณสถานเป็นบังเกอร์ เป็นฐานปฏิบัติการทหารไม่ได้ แต่ทหารเขมรกลับละเมิดกฎ แถมวางกับระเบิดไว้รอบตัวปราสาท ซึ่งเป็นการผิดอนุสัญญาออตตาวาชัดเจน ที่ทหารไทยไม่บุกเข้าไปขับไล่ทหารเขมรออกจากปราสาทตาควาย ส่วนหนึ่งก็เพราะเหตุนี้ ถ้าบุกเข้าไปก็ต้องมีการยิงกัน ตัวปราสาทก็จะเสียหาย ซึ่งทหารไทยจะไม่ทำเช่นนั้น และอีกเหตุหนึ่ง รอบตัวปราสาท ทหารเขมรฝังกับระเบิดไว้ทั่ว เมื่อใช้อาวุธกับฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ถนัด การบุกฝ่ากับระเบิดเข้าไปเผด็จศึก ทหารไทยจะเสียเปรียบทหารเขมรมาก ปัจจุบันจึงแค่ตรึงกำลังไว้ เพื่อมิให้เขมรรุกเข้ามาในแดนไทยมากกว่านั้น เมื่อไทยสะบั้นปฏิญญานำร่องสันติภาพ เพราะเขมรละเมิดข้อตกลง โดยลอบเข้ามาวางกับระเบิดที่ห้วยตามาเรีย ศรีสะเกษ จนทหารไทยขาขาดเป็นรายที่ 7 เมื่อ 10 พฤศจิกายน 2568 และตอนนี้รัฐบาลกำลังดำเนินขั้นตอนทางการทูตสร้างความชอบธรรมอุดช่องโหว่ที่จะถูกกล่าวหาว่ารุกรานเขมร ผลจากขั้นตอนนี้ การที่กองทัพภาคที่2จะยกเหตุปราสาทตาควายเป็นของไทย แล้วยื่นเงื่อนไขให้เขมรถอยออกไป จากที่เข้ามายึดปราสาทตาควายเป็นฐานปฏิบัติการสู้รบ ไม่เช่นนั้นทหารไทยจะใช้กำลังขั้นเด็ดขาดเข้าปฏิบัติการขับไล่เพื่อเอาปราสาทตาควายคืนมา อย่างนี้ก็สมเหตุสมผลที่กองทัพจะใช้กำลังอย่างถูกต้องตามกฎกติกาสากลโดยสังคมโลกไม่ติฉิน ถ้าทหารเขมรต่อสู้ขัดขืน ทหารไทยจะให้บทเรียนเขมรโดยยุทธวิธีไหน อาวุธยุทโธปกรณ์แบบใด ก็เอาให้มันเต็มผิกขาไปได้เลย แผ่นดินไทยที่เขมรรุกล้ำตรงไหนจากอีสานใต้ยันตะวันออกจันทบุรีถึงตราดเอากลับคืนมาให้หมด จากนั้นต้องเรียกค่าเสียหายจากที่ยิงจรวด BM-21 ใส่พลเรือนไทยตายเจ็บรวม50คน และทหารไทยขาขาดจากเขมรลอบวางกับระเบิดทั้ง7นายนั่นด้วย สรุปความตามในของผมคือ กระทืบสั่งสอนมันหนัก กระทืบแน่ แต่ยังไม่ใช่วันสองวันนี้ ต้องให้รัฐบาลเขาแต่งตัวประแป้ง ให้ถูกกฎถูกกติกาโลกก่อน อย่างน้อยก็อย่างที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศท่านบอกว่า ยังต้องชี้แจงไปยังประชาคมโลก โดยจะมีการประสานไปยังกระทรวงกลาโหม และเหล่าทัพ เพื่อนำข้อเท็จจริงต่างๆ มาเสริมท่าทีของไทยให้มีความหนักแน่น และมีความชอบธรรม ซึ่งหากต้องการให้การปฏิบัติตามข้อตกลงไปในทิศทางที่ควรจะเป็น ฝ่ายกัมพูชาจะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ซึ่งต้องดูว่าต่อจากนี้ฝ่ายกัมพูชาจะมีท่าทีตอบสนองอย่างไร เราก็จะยกระดับความเด็ดขาดของเราขึ้นไปอีกก็ได้ และตามที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมแย้มเป็นไหนว่า เมื่อเขาไม่ปฏิบัติตามปฏิญญาเราก็สั่งระงับ และจะมีการปฏิบัติทางทหารในพื้นที่อธิปไตยของไทย แต่ขอไม่ลงรายละเอียดในการปฏิบัติทางการทหารว่ามีอะไรบ้าง แล้วถึงตอนนี้เขมรแสดงความรับผิดชอบให้เป็นที่พอใจของฝ่ายไทยอย่างไรบ้าง คำตอบคือกระทรวงต่างประเทศเขมรแถลงการว่า รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงต่อข้อกล่าวหาของไทยที่ว่า กัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดใหม่บริเวณชายแดนติดกับประเทศไทย ข้อเท็จจริงซึ่งเป็นที่ทราบกันดีคือเขตทุ่นระเบิดส่วนใหญ่จากสงครามกลางเมืองกัมพูชาเมื่อเกือบ3ทศวรรษก่อน ในช่วงทศวรรษที่ 1970 และ 1980 ตลอดแนวชายแดนกัมพูชาไทยยังไม่ได้รับการเก็บกู้ นายฮุนเซนและพลโทมาลีโสเจียตา โฆษกกลาโหมเขมรแถลงไปทางเดียวกันว่า ขอย้ำว่านับตั้งแต่เข้าเป็นรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวากัมพูชาได้ยึดมั่นในหลักการและพันธกรณีภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศมาโดยตลอด โดยไม่วางทุ่นระเบิดใหม่ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของมนุษยชาติ แท้จริงแล้วแม้มีความพยายามในการกวาดล้างทุ่นระเบิดในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่ทุ่นระเบิดที่ยังไม่ระเบิดซึ่งเป็นเศษซากจากสงครามยังคงเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายแดนกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงประเทศไทยทั้งหมดนี้ ท่านดูเอาว่าเขมรแสดงความรับผิดชอบหรือเขมรกวนตีน ทีนี้มาดูฝ่ายไทยบ้างพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกแถลงเมื่อวาน 11 พฤศจิกายน 2568 กองทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังพลปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนบนเส้นทางที่ใช้เป็นประจำ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาเคยรุกล้ำเข้ามาวางกำลังก่อนจะถอนกำลังออกไปภายหลังเหตุปะทะที่ผ่านมา โดยหลังจากทหารกัมพูชาถอนกำลังออกไปแล้ว ฝ่ายไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2568 พร้อมทั้งได้เสริมความมั่นคงพื้นที่ด้วยการกวาดล้างทุ่นระเบิด วางเครื่องกีดขวางลวดหนามและลาดตระเวนต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อ 9 พฤศจิกายน 2568 ตรวจพบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้ถูกลักลอบเข้ามารื้อถอน จากนั้นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 8:30 น.หน่วยในพื้นที่จึงได้จัดกำลังชุดลาดตระเวนรวมกับชุดทหารช่างเข้าพิสูจน์ทราบบริเวณแนวลวดหนามที่ถูกรื้อถอน จนเกิดเหตุกำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 4 นาย จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ข้อเท้าขวาขาด พลทหารวชิระพันธนาแน่นหน้าอกจากแรงอัด พลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยถูกสะเก็ดระเบิดที่ขา พลทหารอนุชาสุจารีระคายเคืองตาจากสารเคมีของระเบิด หลังเกิดเหตุ 15:50 น.หน่วยในพื้นที่จัดกำลังร่วมกับชุดตรวจค้นนปท.3 ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บึงมะลู เข้าพิสูจน์ทราบบริเวณจุดเกิดเหตุตรวจพบดังนี้ 1. หลุมระเบิดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 55 เซนติเมตร ลึก 18 เซนติเมตร 1 หลุม 2. ชิ้นส่วนทุ่นระเบิด PMN 2 อยู่ในหลุมและพื้นที่ใกล้เคียง 3. ทุ่นระเบิด PMN 2 เพิ่มเติมจำนวน 3 ทุ่น แต่ละทุ่นวางห่างจากหลุมระเบิดประมาณ 1 เมตร จากหลักฐานที่ปรากฏจึงสรุปได้ว่า ทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นการลักลอบรื้อถอนลวดหนามและเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทย มีเป้าหมายคือกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางอยู่เป็นประจำ การกระทำดังกล่าวแสดงถึงความไม่จริงใจในการลดความขัดแย้งของฝ่ายกัมพูชา และสะท้อนถึงความเป็นปรปักษ์ระหว่างกัน และขัดต่อปฏิญญาร่วมที่ได้ลงนามไว้อย่างชัดเจน เอาละขอปิดท้ายวันนี้ด้วยสัจจะสัญญาต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จากนายกอนุทินชาญวีรกูล ณ ปฏิบัติการอินทุมาน ภูมะเขือ ต่อวิญญาณวีรบุรุษนักรบทหารไทยผู้กล้า ผู้ขับไล่ทหารเขมรกระเจิงไป แล้วยึดภูมะเขือกลับคืนมา ปักธงไตรรงค์ขึ้นเสียดฟ้าสะบัดผิว ปฏิญญานายกอนุทินกับประชาชนไทยต่อหน้าฟ้าดินดังนี้ วันนี้เราถือว่าสิ่งที่เราได้มีข้อตกลงกันไว้ เพื่อจะเดินไปสู่การมีสันติภาพมันจบลงแล้ว จากนี้ไปรัฐบาลไทยจะดำเนินการในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำโดยที่ไม่ต้องไปหารือ ไปปรึกษาหรือขออนุญาตใคร แต่วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ในเมื่อไม่ใช่ ก็ไม่มีข้อตกลง และเราก็จะทำในสิ่งที่เราเห็นว่าเราต้องทำ เราเป็นประเทศอธิปไตยไม่ report ใครทั้งนั้น ถ้าเขาถามมา ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องตอบ ผมจะตอบ อย่างเช่น เอกอัครราชทูตประเทศต่างๆ ทำหน้าที่ก็ถามผม ถ้าไม่มีความจำเป็นจะต้องตอบ ผมก็ไม่ตอบ ดังนั้นวันนี้เราก็จะดำเนินการตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผบ.ทสส ผบ.ทบ แม่ทัพภาคที่2 และคนที่อยู่หน้างาน ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเห็นชอบ วันนี้ผมบอกแล้วว่ารักษาอธิปไตย รักษาเกียรติยศ เกียรติภูมิ รักษาจิตใจของทหารและพี่น้องประชาชน ผมมาวันนี้ก็ขอให้ภาพมันเป็นการอธิบายตัวมันเองของหลายอย่างไม่ต้องพูดแล้ว ผมกับพี่น้องทหารไม่ต้องใช้คำพูด ใช้สายตา ใช้แรงบีบกำมือซึ่งกันและกัน เราจะเข้าใจกันดี ผมมั่นใจว่าผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี แรงบีบขนาดนี้คือต้องการให้มันเป็นยังไง คำไหนต้องคำนั้น อย่าให้เสียสัจจะลูกผู้ชายชื่ออนุทิน เป็นอันขาดเชียวนะ เปลวสีเงิน